สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤษภาคม 2558 ครับ เคยได้ยินคำว่าโรคเดือนพฤษภาคมกันไหมครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ญี่ปุ่นมีวันหยุดยาวตั้ง 5 วันด้วยกันตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวันพุธหรือเมื่อวานนี้เองนะฮะแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีวันหยุดวันพุธอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลองคิดดูนะครับถ้าสัปดาห์ที่แล้วผมหยุด 4 วัน และสัปดาห์นี้หยุดอีก 2 วันลาหยุดแค่ 6 วันนะครับสามารถหยุดยาวถึงตั้ง 2 สัปดาห์หรือว่า 16 วันต่อกันเลย การหยุดยาวในช่วงปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ที่ญี่ปุ่นก็เรียกกันว่า Golden Week นะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าหลังจากหยุดหลังจากหมดช่วง Golden Week แล้ว ก็มักจะมีอาการซึมเศร้า มักจะมีอาการขี้เกียจกลับไปทำงาน ก็เรียกกันว่าโรคเดือนพฤษภาคมหรือในภาษาญี่ปุ่นก็คือโกกัตสึเบียวนั่นเอง ลองคิดดูนะครับหยุดยาวตั้งขนาดนั้นตั้ง 2 สัปดาห์ 16 วันเลยทีเดียว หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ลางานอะไรอย่างนี้ก็หยุดได้ตั้ง 5 วันนะครับ แล้วพอต้องกลับมาทำงานเนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกขี้เกียจเป็นปกติถูกไหมล่ะครับ ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับคนที่เพิ่งเข้าทำงานใหม่หรือว่าเพิ่งเข้าเรียนโรงเรียนใหม่อะไรพวกนี้นะครับก็จะยิ่งรู้สึกว่ามีอาการโรคเดือนพฤษภาคมหนักกว่าคนอื่นๆ ว่ากันว่าเป็นเพราะว่าที่นี่นะครับทุกอย่างเริ่มในเดือนเมษายน แล้วในช่วงเดือนแรกเนี่ยก็ยังรู้สึกตื่นเต้นยังรู้สึกสนุกอยู่นะครับ แต่ว่าพอหลังจากผ่านนั้นไปแล้ว หยุดยาวแล้วต้องกลับมาเจอกับความเป็นจริง ต้องกลับมาเจอกับชีวิตปกติก็จะทำให้รู้สึกเหนื่อยความเครียดที่สะสมมาจากการต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในช่วงเดือนแรกเนี่ยกลับมาทำให้รู้สึกได้ เพราะฉะนั้นก็ทำให้คนรู้สึกไม่สบายใจทำให้คนรู้สึกไม่อยากกลับไปทำงานทำให้คนรู้สึกเหนื่อยขี้เกียจทำงาน อยากจะนอนพักอยู่บ้านหรืออะไรก็ตามพวกนี้ขึ้นมานะครับเลยเรียกกันว่าเป็นโรคเดือนพฤษภาคม และเพื่อที่จะป้องกันตัวไม่ให้เกิดอาการเหล่านี้นะครับก็จำเป็นจะต้องคอยควบคุมดูแลสุขภาพของตัวเองสุขภาพจิตนะครับโอกาสความเครียดของตัวเอง หรือไม่ก็คือออกไปทำนู่นทำนี่หาเพื่อนคุยหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะทำให้คลายอาการซึมเศร้าอาการหดหู่นี้ลงได้บ้างนะครับอ้อแต่ว่าคือมีข้อเท็จจริงข้อหนึ่งที่อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกหดหู่มาบ้างนะครับก็คือว่าหลังจากช่วง Golden Week แล้วเนี่ย จะต้องรออีกตั้ง 2 เดือนนะครับกว่าจะมีวันหยุดอีกครั้งในเดือนกรกฎาคม โอเคครับ Vlog PP125 วันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ Vlog PP125 วันเสาร์กับเกมวันอาทิตย์กับจ็อบวันอังคารหรือวันพุธหน้ากับมะนาว และวันพฤหัสบดีหน้ากับผมครับ รักษาสุขภาพจิตกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ